ขอเจริญพรอาตมาภาพพระครูวินัยธร จิรเดช จิรเตโช ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม ผู้ช่วยเลขานุการวัดอรุณราชวราราม
ขอเจริญพรอาตมาภาพพระครูพิสิทธิ์สรวุฒิ กองงานเลขานุการวัดอรุณราชวราราม
วัดอรุณราชวรารามเป็นวัดโบราณ มีอายุกว่า 250 ปี ในปัจจุบันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 9 เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม ที่เห็นด้านหลังนี่คือพญายักษ์วัดแจ้ง เป็นพญายักษ์คู่แรกแห่งสยามประเทศ เป็นพญายักษ์ที่องค์พระมหากษัตริย์มีพระราชดำริให้จัดสร้าง และก็ผู้สนองพระราชดำรินั้นก็คือหลวงเทพรจนากัน เป็นผู้รังสรรค์เสกสร้างองค์พญายักษ์วัดแจ้งที่เห็นด้านหลัง ซึ่งดูดุดันน่าเกรงขาม และที่สำคัญก็คือ เป็นพญายักษ์ที่อยู่คู่กับพระอารามแห่งนี้มากว่า 200 ปี ต่อมาในสมัยอดีตเจ้าวาดพระพิมลธรรมนาคหรือหลวงปู่นาคที่เรารู้จักกัน ก็เกิดอัศนีบาตต้องกายพญายักษ์คู่นี้ หลวงปู่นาคท่านก็ได้บอกบุญเรี่ยรายชาวบ้านเพื่อทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พญายักษ์คู่นี้จนแล้วเสร็จจึงได้ทำการสมโภชเบิกเนตรเพิ่มความเข้มขลังให้แก่พญายักษ์คู่นี้ตราบจนถึงปัจจุบัน สรุปโดยรวมแล้วก็คือ องค์พญายักษ์วัดแจ้งคู่นี้ ถือว่าเป็นพญายักษ์ที่ องค์พระมหากษัตริย์ เป็นผู้สร้าง เกจิครูบาอาจารย์ใหญ่แห่งวัดอรุณราชวราราม คือหลวงปู่นาค เป็นผู้เสกสมโภชฉะนั้นเนี่ย พญายักษ์วัดแจ้งคู่นี้จึงมีตบะมีบารมี คงอยู่ตราบอดีตจนถึงปัจจุบัน ตามความเชื่อในอดีตเชื่อกันว่าพญายักษ์วัดแจ้ง เป็นพญายักษ์ที่มีตบะมีบารมี รวมไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ จะเห็น ภาพที่ด้านหลังก็จะมีผู้มาสักการะบูชา ขอความสำเร็จให้เกิดขึ้นแก่ชีวิต ฉะนั้นโดยรวม พญายักษ์วัดแจ้งนี่ก็เป็น หนึ่งในความภาคภูมิใจและก็เป็นสิ่งที่ชาวชุมชนวัดแจ้ง หรือแม้กระทั่งชาวไทยทั่วประเทศ เคารพสักการะบูชา ในการมาวัดอรุณราชรามแห่งนี้ สิ่งที่ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ของคนไทย มีอยู่สองสิ่งก็คือหนึ่งองค์พระปรางสองก็คือองค์พญายักษ์วัดแจ้ง หรือว่ายักษ์วัดแจ้ง อย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวไว้ในข้างต้นว่าวัดราชวราราม เป็นวัดโบราณ มีอายุกว่า 250 ปี แน่นอนการ ชำรุด ทรุดโทรมมีให้เห็นอยู่ทั่วพระอาราม ถนนโบราณในวัดราชรามแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทางกองงานเลขานุการ โดยดำริของหลวงพ่อเจ้าวาดพระพรหมวชิระเมธี มีดำริให้กองงานดูแลรักษาบำรุงถนนโบราณในพระอารามแห่งนี้ ในการนี้คณะสงฆ์วัดราชวรารามได้จัดงานเทวาพุทธาภิเษกโดยมีการหล่อหลวงพ่อแจ้งขนาดเท่าองค์จริง มีลักษณะการหล่อ 3 ชิ้นตามองค์จริงที่ทำการถอดได้ 2. มีการหล่อพญายักษ์ขนาด 2 เมตร 40 เพื่อให้ผู้พุทธศาสนิกชนที่มีความเคารพศรัทธาในองค์พญายักษ์วัดแจ้งเพื่อสะดวกในการสักการะบูชา ทั้งนี้เพราะองค์พญายักษ์วัดแจ้งที่เห็นด้านหลังอาตมาภาพนี้ ถือเป็นโบราณสถานเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญของชาติ การมาบัตรพีหรือการมาบวงสรวงต่างๆอาจจะทำไม่ได้โดยสะดวก และในคราวเดียวกันนี้ ยังได้จัดสร้างวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้งรุ่นมหาโภคทรัพย์ ขนาด 29 นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นยักษ์ต้นตระกูล มีความพิเศษก็คือจะจารึก สกุลหรือข้อความที่เกี่ยวเนื่องกับ ผู้ที่ร่วมบุญในการบูชายักษ์ขนาด 29 นิ้วนี้ ลำดับต่อมาก็ยักษ์ขนาด 19 นิ้วที่โยมเห็น ด้านข้างอาตมานี้ ลำดับต่อมาก็เป็นพญายักษ์ วัดแจ้งขนาด 9 นิ้ว ซึ่งเหมาะกับบูชาที่บ้านเรือน และลำดับต่อมาก็เป็นพญายักษ์วัดแจ้งขนาด 1 นิ้ว อีกทั้งยังมีเหรียญขนาดพกพาขนาดต่างๆ ทั้งนี้ เราจัดสร้างโดยคติความเชื่อว่า องค์พญายักษ์วัดแจ้งคุ้มวัด ฉะนั้นเนี่ยเมื่อถ่ายทอดมาเป็นวัตถุมงคล ติดบ้านก็ดี ติดเรือนก็ดี ติดกายก็ดี ก็จะคุ้มบ้าน คุ้มเรือน คุ้มตัวผู้สักการะ หรือผู้ศรัทธา ในการร่วมบุญบูรณะถนนครั้งนี้ ขอเจริญพร
ตามที่คุณโยมทั้งหลายทราบวัดอรุณนี้ก็ถือว่าเป็นวัดโบราณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธีมีความห่วงใยในการเดินทาง หรือว่าการเดินเที่ยวชมวัด เพราะว่าพื้นถนนของเราก็อาจจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา โดยมีดำริให้กองงานเลขานุการนำโดยท่านพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณ เลขานุการเจ้าคณะภาค 9 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเลขานุการวัดอรุณราชวราราม ได้จัดสร้างวัตถุมงคล พญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์ มีขนาด 29 นิ้ว 19 นิ้ว แล้วก็ 9 นิ้ว พร้อมกับ 1 นิ้ว และเหรียญยักษ์วัดแจ้งขนาด 3.5 เซนติเมตรและ 2.5 เซนติเมตร สามารถติดต่อสั่งจองเป็นเจ้าของได้ที่ กองทุนการศึกษา องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ศาลา 4ของวัดอรุณราชวราราม หรือว่า ติดต่อที่กองอำนวยการแผ่นทองริมน้ำทางด้านหน้าโบสถ์น้อยของวัดอรุณราชวราราม หรือติดต่อได้ที่อาตมาภาพพระครูพิสิทธิ์สรวุฒิ ได้ที่เบอร์ 0814204546 ID Line 0814204546 ขอเจริญพร